สวัสดีค่ะ น้อยทำสวนนะคะ วันนี้เนี่ยน้อยจะพาทุกคนมาปลูกนี่นะคะ เป็นหน่อของ สุพรรณบุรีค่ะทุกคนอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ น้อยชำเอาไว้แตกกอดีดีค่ะ ทุกคนตัว ลำต้นแข็งแรงนะคะ หน่อแข็งแรงแตกกอดีนะคะ นี่แตกออกมาหลายหน่อเลยนี่ เดี๋ยวน้อยดึงให้ดูนี่นะคะ สวยเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ หน่อสวยๆเลยสองหน่อนี้น้อยจะปลูกในหลุมนี้นะคะ ทุกคนหลุมใหญ่ๆนี้เลยค่ะหกสิบคูณหกสิบเซนค่ะทุกคนนะคะ เราขุดลงไปลึกประมาณ ประมาณสิบห้า ประมาณสิบห้าเซนนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าเราขุดลึกลงไปสามสิบเซนนะคะ ทุกคนแต่เราก็พรวนดินให้ ตื้นขึ้นมาสักสามสิบเซนนะคะ ทุกคนเนาะสำหรับดินที่ปรุงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเราจะหมักดินเราก็ขุดลึกลงไปกว่านี้หน่อยหมายถึงว่าถ้าเรานำอินทรีย์วัตถุต่างๆมาใส่ รองก้นหลุมนะคะต้องขุดลึกกว่านี้เพื่อที่จะนำดินด้านบนลงมาแล้วก็ผสมดินด้านบนปลูกได้รวดเร็วนะคะด้านล่างเขาก็ย่อยไปด้านบนเราก็สามารถจะปลูกพืชได้เลยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่าการปลูกแบบนี้ที่น้อยแนะนำนะคะมีเดี๋ยวเดี๋ยวอินทรีย์วัตถุก็มีนี่นะคะที่น้อยใส่เอ่อจะใส่หน้าดินนะคะก็มีเอ่อแหนแดงค่ะทุกคนแหนแดง นี่นะจ๊ะแหนแดง นี่แหนแดง นะแหนแดงนี่ก็ตักมาจากกระมังที่น้อยเลี้ยงเอาไว้นะจ๊ะอันนี้ก็มูลโคขุนค่ะทุกคนมูลโคขุนละเอียดอย่างนี้นะจ๊ะอ่าแล้วก็นี่เป็นน้ำ เดี๋ยว เป็นน้ำมูลโคนะคะมูลมูลวัวนะคะน้ำมูลวัวนี่แหละแล้วก็มีเอ่อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ กากน้ำตาลโมราดนะคะทุกคนนะคนผสมกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาเทใส่ในถังบัวที่มีน้ำแบบนี้นะคะเพื่อที่จะรดราดดินนะคะ เพื่อเป็นการสร้างจุลินทรีย์ให้กับดินนะคะให้ดินมีชีวิตเนาะต้นไม้ของเราก็จะได้เจริญเติบโตดีนะคะจุลินทรีย์จะไปช่วยย่อยนะคะช่วยย่อยสิ่งมีชีวิตต่างๆเนาะเขาก็จะได้กินไปนะคะต้น ต้นไม้ต้นอ้อยของเราก็จะได้กินไปย่อยไปเนาะ อ่ะจ้ะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าวิธีการปลูกแบบนี้ ขุดหลุมลึกๆแบบนี้แล้วก็ปรุงดินแบบนี้จะทำให้อ้อยเจริญเติบโตได้ดีไหมลำใหญ่แค่ไหนเอามาดูลำนี้มาดูกอนี้อ่ากันเลยนะคะอ่ะ รู้สึกว่าจะเหนื่อยหอบๆนะคะทุกคน อ่ะนี่จ้ะ นี่ลำเบลเลอร์บัตเทอร์ดูนิ้วน้อยนะทุกคนดูนะคือมันใหญ่มากค่ะทุกคนดูสิค่ะอันนี้เป็นอ้อยดำเมอรี่ชาร์จจ้ะอ้อยเมอรี่ชาร์จก็เป็นอ้อยที่เป็นอ้อยเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน คนภูเก็ตนิยมนำเอาอ้อยชนิดนี้นะคะ ทุกคนมาคั้นน้ำดื่ม เรียกว่าน้ำเล่งเต๊นะคะ น้ำเล่งเต๊เป็นน้ำดื่ม เป็นน้ำน้ำอ้อยเพื่อสุขภาพนะคะ รสชาติก็จะหวานนิดๆนะคะเอ่อแล้วก็มีความหอมนะคะ ทุกคนหอมอ่อนๆนะคะนะ เขาก็จะนิยมสำหรับร้านอาหารที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพก็จะมีน้ำอ้อยน้ำเล่งเต๊ชนิดนี้วางขายคู่ด้วยนะคะ เกือบทุกร้านเลยนะคะ เป็นที่นิยมมากในภูเก็ตนะคะ ทุกคน นอกจากนี้อ้อยดำมอริชัสยังนิยมนำไปเป็นอ้อยเพื่อแห่ขันหมากนะคะ เพื่อสู่ขอนะคะสาวๆเนาะสวยค่ะสวยลำเขาสวยใบเขาใหญ่ค่ะทุกคนใบเขาใหญ่ใบเขาสวยนะคะเนี่ย นี่ค่ะนี่น้อยตัดออก นะคะ เพื่อที่จะปลูกอ้อยดำเอ่อเพื่อที่จะปลูก อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นสวนอ้อยของน้อยทำสวนนะคะ ทุกคน มา มาช่วยน้อยปลูกอ้อยกันจ้ะ อ่ะก่อนอื่นก็ปรุงดินก่อนนะจ๊ะ คือตั้งกล้องไม่ได้ค่ะเนี่ย เพราะว่าดินไม่เสมอ เดี๋ยว อ่ะก่อนอื่นก็เดี๋ยวเอา เอาถังบัวออกก่อน นี่ อ่ะนี่ค่ะแหนแดง โรยไปเลยจ้ะ โรยไปเลย อ่ะนี่ โรยไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ ปุ๋ยมูลโคขุนเนี่ย แล้วก็จะใส่ ไม่เยอะนะคะ เนี่ยแค่นี้พอค่ะ เสร็จแล้วก็ ดินนี่เราพรวนไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็ขุดได้เลยค่ะทุกคน นี่น้อยมือเดียว เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ทำแบบ สำหรับที่จะให้ท่อนอ้อยของเราวางได้นะคะ ทุกคนความยาวพอที่จะให้ท่อนอ้อยของเราวางลงได้นะคะ อันนี้น้อยจะไม่ขุดหลุมลงลึกมากนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนช่วงนี้ก็ น้ำขังฝนตกนะคะ แต่ว่าอ้อยที่ชำมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะปลูกลงลึกได้นิดนึงนะคะ ดีกว่าการนำท่อนอ้อยที่ยังไม่งอกมาวางนะคะ ทุกคนจะปลอดภัยกว่านะคะ วิธีนี้นะคะ ชำให้เขาเติบโต สัก เอ่อสองฟุตนะคะ ทุกคน สักฟุตสองฟุตฟุตครึ่งสองฟุตนะคะหกสิบเซนนะคะ ทุกคนกำลังดีเนี่ย ด้านล่างเนี่ย ก็จะมีหินบ้างนะคะ ทุกคน ไม่ลึกเท่าไหร่เลยค่ะ น้อยทำไม่ลึกเท่าไหร่ อ่ะ บางหลุมเนี่ยก็จะได้ลึกบางหลุมก็จะได้ตื้นนะคะ ขึ้นอยู่ที่ระยะเวลาในการหมักดินนะคะ ทุกคนบางที ต้นอ้อยของเราโตขึ้นมาแล้วเราก็ ต้องหาที่ปลูกนะคะ ก็จะขุดหลุมไม่ได้ลึกมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยจ้า จะตั้งกล้องยังไงดีเนาะขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ลองดูซิแบบนี้ได้ไหม อ่าโอเค นี่จ้ะ อ่ะ นี่ อ่ะคิดว่าหิน นี่จ้ะ อ่ะโอเคปลูกลงเลย ก็กลบดินค่ะทุกคน กลบดิน ที่มี แหนแดงปนอยู่นี่แหละ เนี่ยค่ะ ก็ปลูกลงแบบนี้ บริเวณโคนของอ้อยก็ เอาดินกลบลงเยอะนิดนึงนะคะทุกคน กลบโคนเขาให้เยอะนิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ นี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง ขอขุดอีกนิดนึงนะคะ ให้ลึกหน่อย หินค่ะทุกคน นี่จ้ะ สวยไหมจ๊ะ นี่แตกกอดีดีค่ะ ต้นอวบสวยงามนะคะ เนี่ยต้องโกยดินมากลบ เดี๋ยวปลูกได้สักสองสัปดาห์นะคะทุกคนพอเขา พอเขาแตก อพอเขา ตั้งตัวได้ดีนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะต้องมากลบดินอีกรอบนึงนะคะสักสองสัปดาห์เนาะตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะถ้ากลบเยอะเกินไปเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะ จมน้ำหมายความว่าถ้าดินอมน้ำเยอะอย่างเงี้ยเขาก็จะอาจจะเจริญเติบโตขึ้นมาช้านะคะทุกคน อย่างที่น้อยบอกว่าช่วงนี้ภูเก็ตฝนตกเยอะมากนะคะ ก็เท่านี้พอก่อนนะ แล้วทีนี้ก็รดน้ำค่ะ นี่แหละจุลินทรีย์ต่างๆที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อสักครู่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงค่ะ นี่นะคะ น้ำเปล่า กากน้ำตาลนะคะ ปุ๋ย นี่ค่ะ น้ำปุ๋ยขี้วัวนะคะทุกคนนะคะน้ำปุ๋ยขี้วัวหมักแล้วก็จุลินทรีย์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะทุกคน การ การรด เดี๋ยวน้อยขออนุญาตใช้ด้ามคนนะคะ ไม่มีอุปกรณ์ในการคนนะคะ ขออนุญาตนะคะ การรดน้ำต้นไม้นะคะ ปลูกใหม่ เวลาเราจะใช้จุลินทรีย์อะไรใช้นิดเดียวพอนะคะทุกคนไม่งั้นจะทำให้ต้นไม้เรานะคะเน่าเปื่อยได้นะคะ รดลงไปรอบๆนี้เลยค่ะ ดินเปียกอยู่แล้วนะคะเมื่อคืนฝนตกหนักค่ะน้อยก็จะรดแค่นี้นะคะรดโดยรอบเพื่อที่จะทำให้โดยรอบเนี่ยมีจุลินทรีย์นะคะทุกคนเพิ่มจุลินทรีย์ให้ดินโดยรอบแต่เราจะไม่เน้นตรงกลางหรือโคนต้นเอ่อหรือหรือโคนของต้นอ้อยนะคะ ไม่อย่างนั้นจุลินทรีย์ที่เราใส่ไปเยอะๆเนี่ย อาจจะไปทำให้โคนอ้อยเน่าได้นะคะทุกคนถ้าดินเรา แห้งเราต้องรดที่โคนด้วยนะคะทุกคนหมายถึงน้ำเปล่านะคะทุกคนต้องใช้น้ำเปล่ารดที่โคนด้วยเพื่อให้ เขาดินเขาสมานกับต้นพันธุ์ได้ดีนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ก็พาทุกคนมาปลูกอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะคะนี่ค่ะต้นสูงๆโตๆ อันนี้น้อยโดนใบหัก เดี๋ยว ตัดออกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งที่น้อยปลูกด้วยวิธีการขุดหลุมแบบนี้จะเจริญเติบโตดีงามเพียงใดนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆชาวรักการปลูกทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามาดูมาชมมาช่วยน้อยปลูกอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งในวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ